จากใคร
คือรถ
รถใคร
คือรถของอ่าพี่ผมครับเพื่อนกัน
อ๋อเป็นญาติ
ครับเป็นญาติกันคือว่ารถเสียหายก็มีการทำบริษัทประกันเอาไว้แต่ว่าพอไปถึงอู่แล้วซ่อม
อืม ครับ อืม
อู่กลับปฏิเสธบอกว่าไม่รับซ่อมบริษัทประกันนี้
อืม
ก็ไปถึง สามถึงสี่ อู่
ครับ
คาดว่าบริษัทนี้น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าทำให้อู่ถึง
บริษัทอะไรที่ว่า
ก็ทิพยประกันภัยครับ
ทิพยะอืมเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดู
ครับ ก็ ต้องไปตรวจสอบทางอู่ดูว่าตอนนี้มีบริษัทไหนบ้างที่ทางอู่ไม่รับทำประกันแล้วเพราะว่า
ครับ
ในอดีตคือต้องย้อนในอดีตเพราะ อู่นี้
อืม
จะเกรงใจบริษัทประกันมากกลัวบริษัทประกันไม่ส่งงานให้ทำให้ต้องมีการคอนโคกับ
ครับ
บริษัทประกันในการส่งรถเข้ามาซ่อมในอู่แต่ในปัจจุบันนี้สถานการณ์มันกลับเปลี่ยนไปเพราะว่าอู่มีน้อยลงแต่รถเพิ่มขึ้น
อืม
ก็จากเห็นที่ได้ว่าในอู่นั้นมีรถที่ค้างสต็อกเยอะมาก ทำให้มีการซ่อมอย่างที่ผมเคยทำข่าวมาจะมีเหตุการณ์คือว่า ภายในเจ็ดวันต้องซ่อมให้เสร็จถ้าซ่อมไม่เสร็จก็จะมีการปรับปรับปรับอู่ปรับค่าใช้จ่ายในการซ่อมช้าแต่ปัจจุบันนี้คือตลาดมันเริ่มเปลี่ยนไปอู่น้อยลงก็
อืม อืม
ต้องไปสืบผมจะไปดูอีกทีว่า
อืม
มีบริษัทประกันไหนบ้างที่มี
คือต้องดูว่าที่มาสาเหตุของเรื่องนี้
ครับ
ว่าทำไมเขาถึง ไม่ยอมรับเคลมให้กับบริษัทประกันแห่งนี้
ครับ ครับ
สองก็คือว่าการเคลม มันอยู่ในเงื่อนไขกรมธรรม์ที่เขียนเอาไว้
ครับ
ชัดเจนหรือไม่แล้วก็ บริษัทที่เป็นอู่ที่เป็นสมาชิก
ครับ
ในของบริษัทประกันที่ว่านี้นะครับมันมีเกิดกรณี
ครับ
ทางการเงินกันหรือเปล่า จ่ายเงินกันตรงเวลาหรือเปล่านะครับอาจจะต้องไปดูรายละเอียดหลายๆเรื่องด้วยนะครับ
ครับ
ก็เอาละครับช่วงนี้ก็คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามช่วงสีสันประกันภัยนะครับว่า
ครับ
มีกิจกรรมอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับตอนนี้พักสักครู่ครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง INTV และ ที วี ดี
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ครับมาสู่ช่วงสีสันประกันภัยก็อย่างที่ได้เรียนให้คุณผู้ชมรับทราบไปนะครับว่ายังมีกิจกรรมนะครับในหลายบริษัทที่ มีการเปิดตัว
ครับ
ทั้งสินค้าใหม่ๆรวมทั้งมีกิจกรรม อื่นๆอีกมากมายนะครับมาฝากคุณผู้ชม ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
บริษัทอาริอันอยุธยาประกันชีวิตเริ่มต้นดำเนินโครงการอาริอันอยุธยาพาน้องเที่ยวบางกอกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยได้ร่วมกับสำนักงานการศึกษากรุงเทพมหานครนำนักเรียนชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครไปทัศนศึกษาสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้เด็กได้มีประสบการณ์การเรียนรู้นอกห้องเรียนพร้อมศึกษาวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติไทยในปีนี้เน้นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์รอบเกาะรัตนโกสินทร์สามแห่งดังนี้ หนึ่ง วัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระบรมมหาราชวัง สอง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีและ สาม พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครโดยยุวมัคคุเทศก์ที่ผ่านการอบรมจากโครงการจะเป็นผู้พาเยี่ยมชมพร้อมบรรยาย มาถึงวันนี้ก้าวสู่ปีที่แปดเราได้ต่อยอดการดำเนินโครงการจากการพาเยาวชนท่องเที่ยวสถานที่สำคัญขยายมาสู่การจัดหลักสูตรอบรมความรู้ด้านการท่องเที่ยวรวมถึงความรู้ด้านประวัติศาสตร์และสถานที่สำคัญให้แก่เยาวชนโดยได้ร่วมกับสำนักงานการศึกษากรุงเทพมหานครและโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจัดโครงการอบรมยุวมัคคุเทศก์โดยอาริอันอยุธยาเพื่อให้นักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครที่เคยเข้าร่วมโครงการได้พัฒนาและเพิ่มพูนทักษะความรู้ความสามารถทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพื่อนำไปใช้ประโยชน์และสามารถประกอบเป็นอาชีพได้ สำหรับโครงการอบรมเยาวชนมัคคุเทศก์โดยอาริอันอยุธยาเริ่มครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยการคัดเลือกตัวแทนนักเรียนจากโครงการอาริอันอยุธยาพาน้องเที่ยวบางกอกเข้าร่วมอบรมในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ของภาคเรียนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายหลักสูตรการอบรมจะมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติโดยช่วงแรกจะเป็นภาคทฤษฎีหลักสูตร แปดสิบ ชั่วโมงใช้ระยะเวลาประมาณ สาม เดือนซึ่งเยาวชนจะได้รับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและประเพณีของชาติไทยพร้อมการเรียนรู้นอกสถานที่ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสถานที่สำคัญสำคัญในกรุงเทพมหานครหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมเยาวชนจะรับประกาศนียบัตรในการทำงานได้จริงตามสถานที่ต่างๆตามมาตรฐานของโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตส่วนช่วงที่สองเป็นภาคปฏิบัติใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนโดยเยาวชนที่ผ่านการอบรมช่วงแรกจะเข้าฝึกงานที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครภายใต้การดูแลของอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่จากพิพิธภัณฑ์อย่างใกล้ชิด บริษัทได้ให้โอกาสยุวมัคคุเทศก์ที่จบหลักสูตรแล้วฝึกฝนและปฏิบัติหน้าที่ประจำกับโครงการอาริยนอยุธยาพาน้องเที่ยวบางกอกนำรุ่นน้องชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครในช่วงวันหยุดและวันปิดภาคเรียนซึ่งในขณะนี้มียุวมัคคุเทศก์รุ่นแรกที่ได้รับประกาศนียบัตรและเริ่มปฏิบัติงานจริงแล้วจำนวน สามสิบเจ็ด คนและยุวมัคคุเทศก์รุ่นที่สองกำลังจะเข้ารับการฝึกงานภาคปฏิบัติจำนวน ห้าสิบ คนโดยยุวมัคคุเทศก์ที่ร่วมโครงการจะได้รับค่าจ้างที่ถือเป็นรายได้พิเศษสำหรับเยาวชนและยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมของบรรพชนตลอดจนการแสดงอัธยาศัยไมตรีของเจ้าของบ้านเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เยาวชนจะช่วยกันสืบสานต่อไป บริษัททิพยประกันภัยครบรอบ หกสิบสอง ปี โดยงานนี้คุณสมพรสืบถวิลกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัย ได้มีการทำบุญเลี้ยงพระ ณ อาคารทิพยประกันภัยย่านพระรามเก้า รวมไปถึงมีการรับมอบดอกไม้ร่วมแสดงความยินดี จากแขกผู้มีเกียรติมากมายหลากหลายสาขาอาชีพ เนื่องจากโอกาสครบรอบ หกสิบสอง ปีทิพยประกันภัย ซึ่งเป็นบริษัทประกันวินาศภัยไทย ที่มีความมั่นคง และอยู่เคียงข้างคนไทยเพื่อให้คนไทยมีความอุ่นใจ โดยมีภาครัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ อาทิ ธนาคารกรุงไทย ปตท ธนาคารออมสิน กบข เป็นต้น
ครับนี่ก็คือรายการประกันวันนี้นะครับซึ่งก็ นำเสนอเรื่องราวข่าวสารข้อมูลในแวดวงประกันชีวิตประกันภัยนะครับ ทุกทุกทุกสัปดาห์นะครับเราก็จะมาอัปเดตนะครับพร้อมๆกับคุณอนุสรณ์จิมเพชรนะครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์นะครับซึ่งวันนี้ก็คงได้สาระไป พอสมควรนะครับซึ่งในสัปดาห์หน้าก็คิดว่าจะมีเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกหลายประเด็นทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ครับผมแล้วก็คุณอนุสรณ์จิมเพชร ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ